ณ โอกาสบัดนี้ บรรดาอุบาสกอุบาสิกา คฤหัสถานบดีฆราวาส ผู้เป็นมนุษย์รักษาศีลได้ชำระกายวาจาใจ ได้เป็นผู้บริสุทธิ์ เป็นผู้ที่เข้าถึง ความเป็นสิริมงคล และบรรดา ดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นได้มามีส่วนแห่งการสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อให้ได้เกิดความผาสุก ปรารถนาที่จะได้ พ้นจากความทุกข์ยากลำบากในภพภูมิของตนเอง ทั้งมนุษย์และบรรดา เทพเทวดาและดวงวิญญาณผู้มีความทุกข์ยากลำบากแท้ที่จริงแล้ว บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายก็เคยได้เสวยสุขและเคยได้เสวยทุกข์สลับหมุนเวียนเปลี่ยนไปไม่จบไม่สิ้นและเปลี่ยนแปลงมาตลอดเวลา อันเป็นวงจรแห่งวัฏฏะสงสารวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิด เราทั้งหลาย ได้มีโอกาสมาพบพระพุทธศาสนา ได้มีโอกาสได้รักษาศีลได้ถวายทานได้มีโอกาสฟังธรรมได้มีโอกาสเข้าถึงการบำเพ็ญเพียร ถือเป็นลาภอันประเสริฐถืออันถือว่าเป็นบุคคลที่ได้สะสมบุญบารมีมาในอดีตชาติเพราะบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ได้ตายจากโลกนี้ไปแล้วจะได้หวนกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นเรื่องที่ยากลำบากแสนสาหัสเพราะบรรดาผู้คนและสรรพสัตว์ทั้งหลายเมื่อได้เสวยกรรมอยู่ใน ภพภูมิอันตกต่ำแล้วก็จะมีแต่สถานะสภาวะจิตใจที่ขุ่นมัวเศร้าหมองหากได้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เราก็จะต้องมีสัญชาตญาณที่จะต้อง ช่วยเหลือตัวเองที่จะต้องหาอาหารใส่ตัวเองและในที่สุดการที่จะต้องทำให้ตัวเองมีความสุขก็จะต้องเป็นการเบียดเบียน เหมือนบรรดาสัตว์ใหญ่ทั้งหลายทั้งปวงก็จะต้องกินสัตว์เล็กเป็นอาหารเมื่อได้กินสัตว์เล็กเป็นอาหารก็ได้เท่ากับทำปาณาติบาตเป็นการผิดศีลเป็นการทำร้ายทำลายเป็นการเบียดเบียนจากเวรกรรมนั้นก็จะกลายเป็นผู้ที่จะต้องกลับไปใช้กรรมอีกเพราะบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหมดทั้งสิ้น ก็มีฐานะที่จะต้องดิ้นรนที่จะทำให้ตัวเองนั้นพ้นจากความทุกข์ยากลำบากจากความหิวจากความต้องการทั้งหลายทั้งปวงเมื่อเรามีความต้องการและขาดที่จะพิจารณาไม่สามารถใช้สติและปัญญาก็จึงใช้สัญชาตญาณและอารมณ์ดังนั้นสัตว์ทั้งหลายก็จึงฆ่ากันโดยไม่มีความเมตตาไม่ได้มีความปรารถนา ดีไม่ได้มีความเห็นอกเห็นใจเมื่อได้อยู่ในฐานะแห่งการต้องทำร้ายทำลายเวรกรรมก็จะติดตามตัวบรรดาสรรพสัตว์ทุกตัวตนนี่เป็นกฎแห่งกรรมเพราะฉะนั้นบุคคลที่ได้ตายจากโลกนี้ไปแล้วหากอยู่ในฐานะที่อยู่ อบายภูมิก็จะเป็นผู้ขาดสติขาดปัญญา และจะเป็นผู้สร้างเวรสร้างกรรม กว่าจะได้หมดเวรหมดกรรมกลับขึ้นมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นเรื่องอันแยกอันยากเย็นแสนเข็ญเป็นเรื่องที่ <coughs> แทบจะเป็นไปไม่ได้ อันที่พระพุทธเจ้าได้เคยตรัสได้เคยสอนว่ามนุษย์ที่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้มีความยากลำบากเปรียบดังเหมือนกับเต่าที่ว่ายน้ำอยู่ใต้ทะเล และหนึ่งร้อยปีจะโผล่หัวขึ้นมาและโผล่หัวขึ้นมานั้นจะต้อง พอดีกับห่วงที่ พอที่จะสวมคอได้ถึงจะเป็นโอกาสแห่งการได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ดังนั้นพวกเราทั้งหลายก็จึงกลายเป็นผู้มีบุญมีกุศลมี อุปนิสัยมีคุณสมบัติที่ได้ผ่านพ้นปัญหาอย่างยากเย็นแสนเข็ญมาและได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็จึงเป็นเรื่องน่ายินดีและมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงเมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะเรียนรู้มีโอกาสที่จะได้ประพฤติปฏิบัติที่จะเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและจะเป็นการพัฒนาไปสู่การเข้าถึงสัจธรรมอันสูงสุดนั่นก็เป็นสิ่งที่ผู้มีบุญญาธิการทั้งหลายทั้งปวงก็จึงมีโอกาสที่จะได้สร้างบุญสร้างกุศลได้มีโอกาสเกิดในประเทศอันเป็น ประเทศที่มีความร่มเย็นประเทศที่มีความผาสุกประเทศที่มีความพร้อมรวมทั้งมีพระพุทธศาสนาอันเป็นสัจธรรมที่ทำให้บรรดาสัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวงเมื่อได้เข้าถึงความเป็นจริงก็จะได้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วความเป็นธรรมชาติความเป็นอิสระความเป็นผู้ที่ <coughs> ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจนั้นเป็นสิ่งอันประเสริฐเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงก็จึงเป็นผู้มีบุญได้มีโอกาสเป็นมนุษย์ได้มาเกิดในประเทศอันประเสริฐได้พบพระพุทธศาสนาได้มีโอกาสที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยการรักษาศีลด้วยการฟังธรรมด้วยการถวายทานและด้วยการบำเพ็ญเพียรแท้ที่จริงแล้วก็เป็นผู้ที่ใกล้จะถึงเส้นชัยอัน <coughs> ไม่ไกลนักเพราะบรรดาผู้ที่จะได้มีโอกาสเปลี่ยนสถานะจากปุถุชนเป็นอริยบุคคลนั้นจะต้องมีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมแต่ถ้าคนไหนก็ตามที่อยู่ในสังคมอยู่ในซีกโลกที่ไม่มีพระพุทธศาสนาไม่มีคำสั่งสอนที่เป็นสัจธรรมที่ถูกต้องไม่มีโอกาสได้ฟังธรรมไม่มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติไม่มีโอกาสได้รักษาศีลไม่มีโอกาสได้เจริญภาวนา เขาก็ยังต้องเป็นผู้ที่จะต้องเสียเวลา เพราะกว่าจะค้นหาความเป็นจริงนั้นจะเป็นเรื่องยากลำบาก และหลายคนนั้นก็ไปตกอยู่ในฐานะที่มีแต่ความเชื่อมีแต่ความศรัทธา ที่ไม่ได้เป็นไปด้วยสติและปัญญา ไม่ได้เป็นไปด้วยความเป็นจริง การที่บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายได้เอาชีวิตและจิตใจร่างกายนั้นไปมอบให้กับคนใดคนหนึ่ง เพื่อเป็นการคาดหวังว่าจะได้รับการช่วยเหลือ จะได้รับการคุ้มครองดูแล จะได้รับการปลดปล่อยให้พ้นจากทุกข์ นั่นเป็นความประมาท เพราะเรานั้น <coughs> จะเชื่อใครใจไม่ได้เลย เราก็จะต้องเชื่อความเป็นจริง ความถูกต้อง ความยุติธรรม เพราะในขณะนี้เรากำลังเผชิญกับปัญหาชีวิต ก็ไม่เห็นมีใครยื่นมือยื่นไม้ที่จะมาช่วยเรา ไม่มีใครที่จะมาแก้ไขปัญหา มีแต่ตัวเราเองนั้นที่เมื่อมีปัญหาแล้ว ก็จะต้องต่อสู้ดิ้นรน ก็จะต้องแก้ไข จะต้องรับเวรรับกรรมที่ได้กระทำไว้ ดังนั้นสิ่งที่ควรจะต้องคิดพิจารณา อันเป็นสิ่งที่จะต้องเตือนใจตนเอง ก็คือเราจะต้องเป็นที่พึ่งแห่งตน อย่าได้ไปคาดหวัง อย่าได้ไป <coughs> ฝากฝังชีวิตและวิญญาณทั้งกายให้กับผู้หนึ่งผู้ใด เปรียบดังบรรดามนุษย์ทั้งหลายที่ไม่มีโอกาสพบพระพุทธศาสนา ก็จึงมีแต่ความเชื่อ เมื่อมีแต่ความเชื่อก็เป็นผู้ที่จะต้องถูกชักจูงไปในทิศทาง หากเป็นทิศทางที่ดีก็ปลอดภัยก็อาจจะโชคดี หากเป็นทิศทางที่เป็นอันตราย เป็นทิศทางแห่งการกักขังหน่วงเหนี่ยวไว้ เราก็จะกลายเป็นมนุษย์และวิญญาณที่จะต้องถูกมัด ถูกเป็นทาส ถูกครอบงำ ถูกควบคุมไม่จบไม่สิ้น บัดนี้เราเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐได้เกิดในพระพุทธศาสนา ได้เป็นผู้ได้มีสติปัญญา เป็นผู้มีอิสระในการตัดสินใจว่าเรานั้นจะดำเนินชีวิตอย่างไร พระพุทธเจ้านั้นไม่สามารถที่จะอุ้มใครช่วยใครให้เข้าสู่พระนิพพานได้ พระองค์เป็นเพียงแค่ผู้บอกทาง เป็นผู้ประกาศสัจธรรม เป็นผู้แสดงเหตุแสดงผล เพื่อให้ทุกคนนั้นได้นำมาพิจารณาไตร่ตรอง เพื่อให้ทุกคนนั้นได้เอามาศึกษาเล่าเรียนและนำมาตัดสินใจเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตนเอง ดังนั้นสัจธรรมและความเป็นจริงในจักรวาลนั้นมีอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าเป็นเพียงแค่ผู้ตรัสรู้ รู้ในสิ่งที่มีอยู่แล้ว รู้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ รู้ในสิ่งที่เป็นความเป็นจริง เมื่อได้รู้แล้วก็จึงนำความรู้มาเป่าประกาศให้กับบรรดาเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย ให้ได้รู้แผนที่ ให้ได้รู้ความเป็นจริงว่าทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นเป็นเรื่องแห่งความถูกต้องความยุติธรรม เรื่องเหตุเรื่องผลและเรื่องกฎแห่งกรรม ก็จึงเป็นที่มาที่พระพุทธเจ้านั้นได้ตรัสรู้แล้วก็จึงรู้ว่าตัวเองนั้นครั้งคาที่เคยทำผิดทำพลาด ก็ต้องเป็นผู้รับกรรมจะต้องเปลี่ยนเสวยชาติไป ต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉานก็เคยเป็นเคยตกนรกก็เคยเป็นเคยเป็นเทพเทวดาก็เคยเป็นเคยเป็นพรหมก็เคยเป็นเคยเป็นมนุษย์ก็เคยเป็นหมุนเวียนเปลี่ยนไปไม่จบไม่สิ้นนั่นด้วยอำนาจแห่งกรรมกรรมก็เกิดจากการกระทำของเราเองไม่มีใครบังคับบัญชาไม่มีใครที่จะ <coughs> ข่มเหงรังแกและไม่มีใครที่จะกำหนดกฎเกณฑ์เช่นเวลานี้เราตั้งใจที่จะสร้างบุญสร้างกุศลก็ไม่มีใครบังคับบัญชาให้เราต้องมาหรือให้เราต้องไปให้เราต้องนั่งหรือให้เราต้องเดินหากเราเป็นผู้ได้พิจารณาตัดสินใจด้วยความเป็นอิสระเราก็จะเป็นผู้เลือกในสิ่งที่ถูกต้องกับจริตหลายคนนั้นเลือกทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็จึงกลายเป็นการพัฒนากลายเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างสติสร้างปัญญาแต่หลายคนนั้นก็เลือกจะทำในสิ่งที่เป็น <coughs> สิ่งที่เกี่ยวข้องกับความสนุกสนานเพลิดเพลินเป็นอบายมุขเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความหลงไหลเพลิดเพลินมัวเมาเป็นกองกิเลสและใช้ชีวิตไปตามยถากรรมเป็นผู้ที่ถูกผูกมัดด้วยภาระหน้าที่และสภาพสังคมรวมกันถึงถึงพฤติกรรมแห่งการมัวเมาหลงไหลนั่นก็เป็นอิสระที่เขาเลือกทำกันแต่ในที่สุดผลแห่งการกระทำก็จะต้องกลับมาได้คิดบัญชีได้กลับมาที่พิจารณาว่าผู้ใดก็ตามเมื่ออยู่บนโลกใบนี้ได้ใช้สติได้ใช้ปัญญาได้ใช้โอกาสในทางไหนบ้างและในที่สุดก็จึงเป็นแผนที่และจะเป็นเครื่องบ่งบอกว่าเมื่อเราตายไปแล้วเราจะไปไหนบางคนนั้นมีแต่ความมุ่งมั่นในการสร้างคุณงามความดีเป็นผู้บำเพ็ญเพียรหากยังไม่บรรลุธรรมเขาทั้งหลายทั้งปวงตายไปแล้วก็ไปเป็นพรหมพรหมก็มีความสุขมีความสบายมีความสุขุมมีความละเอียดมีความประณีตแตกต่างจากบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่มีแต่ความเร่าร้อนมีแต่ความ <coughs> ต้องการรวมกันทั้งถึงมีแต่สิ่งที่จะต้องหามาที่จะ เติมให้กับตนเองตลอดเวลาจะต้องเป็นผู้อยู่กับอาการแห่งความทุกข์ยากลำบากในจิตใจมีความผิดหวังมีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและในที่สุดก็จะพบกับสิ่งที่จะต้องทำให้เกิดความทุกข์กายทุกข์ใจบรรดาพรหมทั้งหลายถึงจะได้เกิดความทุกข์ก็เป็นเวลายาวนานในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่บนชั้นพรหมก็เป็นผู้เสวยสุขมีแต่ความผาสุกมีแต่ความร่มเย็นไม่หนาวไม่ร้อนไม่หิวไม่กระหายไม่เจ็บไม่ป่วยไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจนั่นก็คือบุญกุศลที่ได้ทำมาในขณะที่เป็นมนุษย์รวมกระทั่งถึงบรรดาเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงเมื่อได้ตายจากโลกนี้ไปจากการทำคุณงามความดีเป็นผู้มีความเกรงกลัวต่อบาปละอายต่อบาปรักษาศีล ถวายทานเป็นผู้ช่วยเหลือบรรดาเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายรวมกระทั่งถึงได้เป็นผู้ใส่ใจในพระพุทธศาสนาพวกนี้ตายไปแล้วก็กลายเป็นเทพเทวดาไปเสวยสุขอยู่บนสวงสวรรค์สวรรค์ก็มีความละเอียดความสุขที่แตกต่างกันสวรรค์ทั่วไปนั้นก็ไม่มีความทุกข์ใดๆเหมือนกับที่มนุษย์เป็นกันอยู่สวรรค์ชั้นสูงสุดนั้นแทบจะไม่ต้องคิดอะไรมีคนคิดให้ความสุขนั้นก็จะส่งและจะส่ง นำมาให้เรานั่นก็คือความละเอียดแห่งความสุขนั่นก็เป็นผู้ที่อยู่ในสุคติภูมิส่วนบรรดาผู้ที่ตกอยู่ในอบายภูมิหรือทุคติภูมินั้นมีแต่ความทุกข์ยากลำบากหิวกระหายเหมือนที่บรรดาเปรตและอสุรกายร้องโหยหวนจากความหิวจากความกระหายเจ็บปวดหนาวร้อนตลอดเวลานั่นก็เป็นความทุกข์ยากลำบากบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เป็นสัตว์เดรัจฉานก็มีแต่ความหวาดระแวงจะต้องหนีจะต้องหลบต้องซ่อนเป็นผู้ที่กลัวที่จะต้องถูกเข่นฆ่ามาเป็นอาหารรวมถึงทำร้ายทำลายนี่ก็เป็นความวิตกกังวลรวมกระทั่งถึงบรรดาสรรพสัตว์ที่อยู่ในนรก เป็นผู้ที่เสวยสุขอยู่ใน นรกขุมต่างๆพวกนี้ทุกวินาทีมีแต่ความเจ็บปวดทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นเขาก็เคยมาเป็นคนเคยเป็นอย่างพวกเราเป็นผู้ที่มีโอกาสที่จะเลือกคิดและทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์หรือเป็นโทษบัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นผู้สามารถที่จะกำหนดชะตาชีวิตว่าเมื่อตายไปแล้วเราจะไปไหนหากเราเป็นผู้บำเพ็ญเพียรเป็นผู้ตั้งใจทำความสงบเป็นพวกนัก รักสันโดษเป็นผู้ที่ทำสมถกรรมฐานสมาธิพวกนี้ก็จะเป็นพรหมพวกใดก็ตามสร้างบุญสร้างกุศลก็เป็นเทพเทวเทวดาและในที่สุดเราทั้งหลายทั้งปวงก็ต้องหันกลับมาดูว่าอุปนิสัยพฤติกรรมของเรานั้นเป็นไปในทิศทางใดหากเรามีแต่ความโลภมีแต่ความโกรธมีแต่ความหลงมีแต่ความมัวเมาวิตกกังวลนั่นเป็นอกุศลจิตนั่นเป็นบาปนั่นเป็นสิ่งที่จะทำให้เรานั้นจะต้องอยู่ในอบายภูมิเพราะบรรดาผู้ที่มีแต่ความโกรธตายไปแล้วก็จะไปเป็นพวกสัตว์ที่อยู่ในนรกบรรดาผู้ที่มีแต่ความโลภมีแต่ความต้องการไม่จบไม่สิ้นตายไปแล้วก็ไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายบางคนก็มีแต่ความหลงไหลเพลิดเพลินมัวเมาสนุกสนานตายไปแล้วก็เป็นสัตว์เดรัจฉานนี่ก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้รู้มาได้เป็นผู้บอกกล่าวว่าเรารู้ว่าบรรดาสรรพสัตว์นั้นจะมีแนวทางจะมี ภพภูมิใดที่จะต้องไปก็เกิดจากการกระทำเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหวนกลับมาดูตัวเราพิจารณาตัวเรา เราควรจะพิสงสารและควรที่จะทำให้ตัวเราอยู่ในสถานะอะไรที่พ้นจากความทุกข์อย่างน้อยๆก็จะต้องเป็นมนุษย์หรือเป็นเทพเป็นเทวดาเป็นพรหมอย่าได้ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่าได้ไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายอย่าได้เป็นสัตว์นรกเพราะฉะนั้นก็จึงต้องเป็นผู้มีศีลอันบริสุทธิ์เป็นศีลที่ไม่เบียดเบียนเป็นศีลที่ทำให้เกิดเป็น <coughs> คุณสมบัติของการเป็นมนุษย์เราทั้งหลายทั้งปวงหากได้เป็นผู้บำเพ็ญเพียรก็จะต้องเป็นผู้พัฒนาตนเองไปสู่การพ้นทุกข์นั่นคือเป้าหมายอันสูงสุดการพ้นทุกข์ได้นั้นก็จะต้องมีเรื่องของความเป็นผู้รู้ผู้รู้ก็เกิดจากปัญญาปัญญาก็เกิดจากการที่พิจารณาตามความเป็นจริงเมื่อเราเป็นนักประพฤติปฏิบัติเราก็จะต้องเป็นผู้เข้าใจความเป็นจริงว่าการที่จะพ้นจากทุกข์ได้นั้นก็จะต้องตัดเรื่องวงจรแห่งความ <coughs> ผูกพันทั้งหลายทั้งปวงให้หมดสิ้นไปหลายคนเมื่อมีความปรารถนาจะปฏิบัติแล้วจะมีเรื่องราวทั้งในอดีตทั้งในอนาคตเข้ามาหลอกลวงเข้ามาทำให้เกิดความขุ่นมัวเศร้าหมองทำให้เกิดความฟุ้งซ่านทำให้เกิดความอาลัยอาวรณ์ผูกพันมนุษย์นั้นอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปในทุกเวลาและทุกโอกาสทุกนาทีเมื่อเราทั้งหลายทั้งปวงได้เคยผ่านอะไรมาเพราะเป็นสิ่งที่ได้จบไปแล้วหากเรายังเป็นผู้ผูกพันยังเป็นผู้หลงไหลยังเป็นผู้ไขว่คว้าหาเรื่องราวในอดีตเข้ามาอยู่ในใจก็เท่ากับเรานั้นไม่ยอมที่จะพัฒนาปล่อยวาง ไม่ยอมที่จะทำจิตให้เป็นอิสระให้เป็นอุเบกขาทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องสมมุติทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่มีตัวไม่มีตนไม่ว่าเราจะเคยเป็นอะไรมาก็ตามในอดีตบัดนี้เราก็เป็นตัวเราอยู่ในเวลานี้และในตัวเราเวลานี้ในอนาคตก็จะไม่มีตัวเราอยู่อีกเช่นกันเพราะฉะนั้นก็จึงไม่ควรที่จะต้องไปผูกพันกับเรื่องใดๆในอดีตทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องร้ายใดๆก็ตามหากว่าจะเป็นเหตุทำให้เราต้องไปยึดติดยึดมั่นเราก็ควรต้องใช้สติใช้ปัญญาพิจารณาว่าทั้งหมดนั้นก็คือการที่มาหลอกลวงให้เรานั้นเอาจิตคาดเคลื่อนไปจากปัจจุบันเพราะปัจจุบันเป็นประโยชน์อันสูงสุดปัจจุบันเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำจิตให้ผ่องใสปัจจุบันเป็นเรื่องที่เราจะต้องมีจิตอันเป็นอุเบกขาปล่อยวางทุกเรื่องเพราะฉะนั้นเรื่องอะไรในอดีตที่ผุดโผล่ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นความชัดเจนในนิมิตในการนั่งสมาธิในการฝันหรือว่าในการคิดในการพิจารณาใดๆก็ตามให้ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่มีโอกาสเปลี่ยนแปลงและไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นเราควรจะอยู่กับปัจจุบันปัจจุบันก็เป็นผู้มีสติปัจจุบันก็เป็นผู้รู้ตามความเป็นจริงปัจจุบันก็เป็นผู้ที่มีจิตใจอันผ่องใสเป็นอุเบกขาเป็นผู้ไม่นำความโลภความโกรธความหลงเพลิดเพลินมัวเมาหลงไหลผูกพันใดๆทั้งสิ้นเอาเข้ามาอยู่ในจิตในใจ นั่นก็จะกลายเป็นผู้ปฏิบัติทำลายวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิด เพราะขณะที่บรรดามนุษย์นั้นกำลังดำเนินวิถีชีวิตอยู่นั้น จิตทั้งหลายทั้งปวงก็ทำงานด้วยเป็น <coughs> ระบบ จิตที่ทำงานเป็นระบบนั้นก็เป็นการนำพาข้าวของด้วยความคิดทั้งหลายทั้งปวงเข้าไปสร้างภพสร้างชาติ หากเราเป็นผู้อยู่กับอดีต อยู่กับความคิดฟุ้งซ่าน อยู่กับนิมิต อยู่กับเรื่องที่ทำให้เราเข้าไปผูกพันไต่ตองอะไรอาวรณ์ นั่นก็เป็นจิตเศร้าหมอง ทำให้เกิดภพเกิดชาติ วงจรแห่งจิตนั้นก็จะพัฒนากลายเป็น <coughs> เชื้อเพลิงกลายเป็นปัจจัยที่จะทำให้เราไม่สามารถยุติการเวียนว่ายตายเกิดได้ หากเราอยู่กับปัจจุบันที่เป็น <coughs> อุเบกขาปัจจุบันที่รู้ตามความเป็นจริง ไม่ผูกพัน ไม่ยึดติด ไม่ลังเลสงสัย ไม่มีความชอบ ไม่มีความเกลียด ไม่มีความรู้สึกกลัว ไม่มีความรู้สึกโลภโกรธหลง นั่นก็คือวงจรแห่งการตัด <coughs> การเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย ก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนให้กับบรรดาภิกษุทั้งหลาย ให้อยู่กับปัจจุบัน อย่าได้ไปคิดฟุ้งซ่านในเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ขอให้มีจิตที่ตั้งมั่น มีเป้าหมายที่แน่ชัด ว่าเรานั้นปรารถนาจะพ้นทุกข์ ปรารถนาที่จะกำจัดอาสวะกิเลส ปรารถนาที่จะกำจัดความฟุ้งซ่านทั้งหลายทั้งปวง ก็จะต้องเป็นผู้อยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันนั้นเป็นการอยู่ที่ปราศจากความคิดในเรื่องของอกุศลทั้งหลายทั้งปวง ทั้งเรื่องที่ผูกพันสนุกสนาน ก็เป็นเรื่องที่เราควรจะต้องวาง และเรื่องที่ทำให้เราทุกข์ใจ ทุกข์กายทุกข์ใจ มีความวิตกกังวล ก็ควรจะต้องตัดไป เพราะอย่างไรก็ตาม หากเป็นวิบากกรรม หากเป็นสิ่งที่เราได้กระทำมา เราก็จะต้องชดใช้ หากว่าเราชดใช้หมดเวลาหมดจากการที่จะถูกลงโทษ เราก็จะเป็นอิสระอยู่ดี เพราะฉะนั้นก็จงอยู่กับอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในตัวเอง ให้รู้เท่าทันว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นวิบากกรรมที่เราทำมา และในที่สุด หากเราอยู่กับความเป็นอิสระเป็นกลางของจิตใจ ความทุกข์ทรมานก็จะยุติลง อยู่กับความเป็นจริงว่าเราก็มีโอกาสที่จะสร้างบุญสร้างกุศล สร้างใจให้ผ่องใสในปัจจุบัน ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราได้บุญได้กุศลในอนาคต ชีวิตก็จะมีแต่ความผ่องใสเบิกบาน และจะมีแต่สติปัญญาที่จะผุดโผล่เข้ามาทำให้เราพัฒนาการไปถึงความรู้แจ้งเห็นจริง พระพุทธเจ้าบรรดา <coughs> และอริยสาวกทั้งหลายทั้งปวง ก็อยู่กับปัจจุบันเรื่องราวในอดีต ถ้าจะเอามาค้นเอามาเปิดเอามาพิจารณาดูมากมายมหาศาล พระพุทธเจ้าเพียงแค่พิจารณาเพียงแค่ห้าร้อยชาติที่ผ่านมาก็มากมาย แต่แท้ที่จริงแล้วมีมากกว่านั้นเป็นอสงไขยมีเป็นแสนเป็นกัปกัน ทุกชาติทุกภพนั้นก็มีเรื่องราวมากมาย หากเอาพิจารณาว่าเราเคยเป็นนั่นเป็นนี่ เรามีอย่างนั้นอย่างนี้ เราได้ ชื่อนั้นชื่อนี้ก็ถ้าเราเสียเวลากับเรื่องในอดีตที่ไม่มีประโยชน์ปัจจุบันเราควรจะอยู่กับตัวเองว่าเราก็เป็นตัวเราและเราเป็นผู้ที่ต้องการที่จะกำจัดอาสวะกิเลสเราเป็นผู้ที่จะตัดเรื่องของความผูกพันทั้งหลายทั้งปวงให้หมดสิ้นไปเพื่อความใสสะอาดของจิตใจไม่มีอะไรมีอิทธิพลกับจิตใจเราไม่มีอะไรมีคุณค่ามากมายที่จะทำให้เราต้องวิตกกังวลอยากได้และเป็นผู้หลงไหลเราเป็นผู้อยู่กับปัจจุบันและเราเป็นผู้รู้ตามความเป็นจริงว่าในที่สุดเราก็จะต้องจากโลกนี้ไปโลกนี้ไม่มีอะไรที่เราจะหยิบไปได้เลยแม้แต่อย่างเดียวแม้กระทั่งร่างกายเราเขาก็จะต้องเผาจะต้องกลายเป็นเถ้าถ่านและเป็นผุยผงในที่สุดเพราะฉะนั้นมีแต่ผลงานที่ติดตามในจิตใจไปและก็จะเป็นเรื่องของการ สร้างภพสร้างชาติหากจิตนั้นเป็นผู้ที่ได้บันทึกแต่เรื่องที่เป็นอกุศลหากผู้ใดก็ตามทำจิตให้ผ่องใสเป็นอิสระก็ไม่มี เหตุปีปัจจัยที่จะต้องไปทุกข์ยากลำบากรวมกระทั่งถึงถ้าเป็นผู้เข้าถึงความบริสุทธิ์อันสูงสุดแล้วก็จะไม่มีโอกาสได้กลับมาเกิดอีกจะเปลี่ยนสถานะจากการเป็นปุถุชนเป็นอริยบุคคลซึ่งเป็นของอันสูงสุดอริยบุคคลนั้นที่เราเรียกนั้นก็เป็นผู้ที่หนึ่งในพระรัตนตรัยพระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าที่หาได้ยากได้เกิดขึ้นได้ยากเพราะเป็นผู้บำเพ็ญเพียรจนกระทั่งรู้ในสัจธรรมพระธรรมนั้นเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วในจักรวาลพระพุทธเจ้าจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นจะมีหรือไม่มีธรรมะก็มีอยู่แล้วเพียงแต่ใครจะเป็นผู้สามารถเข้าถึงและเอานำความรู้นั้นมาบอกกล่าวกับบรรดาเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายส่วนพระอริยสงฆ์นั้นแท้ที่จริงแล้วก็ไม่ได้บ่งบอกว่าจะต้องเป็นภิกษุสงฆ์อย่างเดียวแม้จะเป็นฆราวาส แม้แต่เป็นบุคคลธรรมดาแต่เป็นผู้ที่สามารถชำระจิตให้เป็นอริยบุคคลตั้งแต่ชั้นพระโสดาบันขึ้นไปนี่ก็ถือเป็นอริยสงฆ์ถือเป็นผู้ไม่เบียดเบียนผู้เป็นถือเป็นผู้ศึกษาเป็นผู้พัฒนาตนเองและเป็นผู้ที่จะไม่ต้องตกอยู่ใต้แห่งอำนาจแห่งอบายภูมิไม่ต้องเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานอีกต่อไปสัตว์นรกอีกต่อไปและในที่สุดบรรดาอริยบุคคลทั้งหลายทั้งปวง ก็จะต้องเข้าสู่พระนิพพานด้วยวิถีแห่งวงจรที่จะต้องผลักดันให้เข้าสู่การพัฒนาไปสู่การเป็นพระอรหันต์ในที่สุดวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดก็จะจบลงนี่ก็เป็นหลักธรรมชาติและเป็นสิ่งอันสูงสุดที่บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายควรจะได้รู้และที่มีปัญญาก็จะมีแต่ความปรารถนามีแต่ความต้องการเพราะเป็นผู้สงสารตัวเองว่าจะต้องมาเวียนว่ายตายเกิดจะต้องมาเจ็บจะต้องมาแก่จะต้องมา พลัดพรากผิดหวังจะต้องมาตายและจะต้องไปตกนรกหมกไหม้อีกยาวนานหากเราไม่หาแสงสว่างหากเราไม่หาทางออกเราก็จะกลายเป็นผู้จมปลักและไม่มีโอกาสที่จะหลุดพ้นได้เลยบัดนี้เราเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐได้สร้างบุญสร้างกุศลมาจึงได้มีโอกาสได้อยู่ในประเทศอยู่ใน ศาสนาพุทธเป็นผู้มีโอกาสได้ฟังธรรมมีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรมมีโอกาสได้เรียนรู้ในที่สุดหากความตั้งมั่นจิตใจของเราเป็นไปด้วยความ เข้มแข็งเราก็จะต้องเป็นผู้ประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนเหมือนกับบรรดาพระอริยสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นดังเช่นพวกเรามาก่อนเป็นผู้มีความทุกข์ทรมานเป็นผู้มีความไม่เข้าใจเป็นผู้ทำผิดคิดผิด หลงผิดทั้งหมดทั้งสิ้นแต่เมื่อได้มีสติมีปัญญาได้รู้สัจธรรมจากพระพุทธเจ้าแล้วก็จึงได้เห็นประโยชน์ในที่สุดก็พากันทิ้งในเรื่องที่เป็นอัปมงคลเรื่องที่เป็นอกุศลทั้งหลายพากันเดินเข้าสู่ความเป็นมงคลและเป็นกุศลในที่สุดก็ฟอกจิตใจและได้รับผลที่ทำให้พวกเราทั้งหลายได้เห็นว่ามีอริยบุคคลเกิดขึ้นเป็นภิกษุสงฆ์ที่พ้นจากทุกข์บัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้สร้างบุญสร้างกุศลได้สร้างประโยชน์ให้ตนเองและบรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายก็ไม่แตกต่างกันปรารถนาจะพ้นทุกข์แต่มีโอกาสอันน้อยนิดเพราะไม่มีกายหยาบไม่มีโอกาสที่จะได้แสดงตัวแสดงตนก็เป็นผู้เพียงเป็นเพียงผู้ต้องการผลบุญและ กุศลที่บรรดามนุษย์ได้กระทำขึ้นก็ยังถือว่าเป็นผู้ฝักใฝ่ในบุญในกุศลก็จะได้เป็นผู้ได้รับประโยชน์ในอนาคตต่อไปบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เป็นผู้สร้างความเป็นสิริมงคลให้ตนเองและบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายอานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ย่าได้ เมตตาประทานพรให้บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้ใดก็ตามที่มีทุกข์อยู่มีความอึดอัดคับแค้นมีความทรมานมีความเจ็บปวดมีความหิวกระหายมีความหนาวร้อนมีความทุกข์กายทุกข์ใจมีความยากจนมีหนี้มีสินมีความมีสิ่งอวิชชาอัปมงคลคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกิณีอุปเดชอัปมงคลทั้งหลายทั้งปวงที่มีอยู่ที่เป็นอยู่ในเวลานี้ขอให้มาลายหายไปยุติลงให้หมดลงให้จบลงที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทางสิ้นทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญมีความอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่สุขภาพพลามัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจเป็นผู้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกในหน้าที่การงานครอบครัวในสังคมพร้อมด้วยบุญด้วยกุศลด้วยเงินด้วยทองด้วยปัจจัยสี่ด้วยเกียรติยศชื่อเสียงท่านทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาทางธรรมให้เป็นผู้มีสติมีปัญญาญาณมีดวงตาประเสริฐได้เข้าถึงการเป็นอริยบุคคลได้ปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดในชาตินี้และตลอดไปไม่ต้องเกิดเป็นเปรตไม่ต้องเกิดเป็นอสุรกายไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์นรกอีกต่อไปได้เป็นผู้มีสติมีปัญญาญาณได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ